สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเจนจิรา เจริญไชย นักศึกษาสาขาวิทยาศาสตร์สุขภาพ หลักสูตรสาธารณสุขชุมชน คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร วันนี้ดิฉันก็มีสาระดีๆ เกี่ยวกับวิธีใช้ยาเหน็บทวารมาฝากค่ะ ค่ะ สำหรับวิธีการใช้ยาเหน็บทวารนะคะ อันดับแรกล้างมือให้สะอาด และแกะเม็ดยาออกจากห่อ หลังจากนั้นให้นอนตะแคง ให้ขาล่างเหยียดตรง และขาบนงอเข่า และชิดหน้าอกให้ได้มากที่สุด หลังจากนั้นนำยาสอดนะคะ สอดเข้าไปที่รูทวาร โดยใช้ปลายที่แหลมที่สุดสอดเข้าไปก่อนนะคะ ใช้นิ้วดันเข้าไปให้ลึกที่สุด โดยเบาๆ ช้าๆ นะคะ และนอนค้างไว้ในท่าเดิมไว้ประมาณ 15 นาทีนะคะ เพื่อกันเม็ดยาไม่ให้ไหลออกนะคะ สำหรับวิธีการเก็บรักษายาเหน็บทวารนะคะ จะเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ ในช่องธรรมดา เพื่อที่จะรักษาเม็ดยาให้อยู่ในรูปคงเดิมค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันก็มีสาระดีๆ ที่จะนำเสนอเพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
I'm a motherfucking gentleman. 알랑가 몰라 왜 미끈해야 하는 건지, 알랑가 몰라 왜 새끈해야 하는 건지, 알랑가 몰라 빨리 빨리 와서 난리네. 알랑가 몰라 난리 난리 나서 빨리 해.